เริ่มแรกนะครับ เอาหัว USB นะครับ เสียบกับคอมนะครับ แล้วก็เช็คดู driver นะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วเช็คดูจอย มันจะยังไม่ทำงานนะครับ กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับ ก็ลองเลี้ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขยับละ แต่ละปุ่ม เทสแต่ละปุ่มนะครับ ว่าใช้ได้ไหม โอเค ถ้าใช้ได้ก็เข้าเกมนะครับ เกม
Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2.
ลองกดปุ่มดูนะ ครับ
Playing a racer in the game was
โอเค อันดับแรกนะครับ ให้ไป ตั้งค่าจอยนะครับ ใช้เมาส์หรือใช้จอยพวงมาลัยเลือกก็ได้นะครับ เลือกไปที่ option นะครับ กดเข้าไป เลือก control นะครับ แล้วก็เมาส์ดีกว่าง่าย เลือกไปที่ joypad นะครับ ตรงนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดตรงแป้นเหยียบ มันจะตั้งค่าให้นะครับ แต่นี้มันตั้งอยู่แล้ว อันนี้เป็นเบรกกับถอยหลังนะครับ กดคลิกที่เมาส์ครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดแป้นเหยียบนะครับ มันสามารถสลับกันได้นะครับปุ่ม